หนึ่งสองสามสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่
ะ สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะเจนน้อยสวัสดีค่ะซอเวีย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
มื่อนี้ก็มาพ
ะ
ะ
บกับเราสามสามสาวใบ
สามใบเถา
สามสาวเนาะค่ะสาม
เถา สามใบเถานะ
ค่ะ
มื่อนี้ก็จะมาแจ้งข่าวดี
ค่ะ
FC ค่ะ มาช้าแต่มาชัวร์เนาะค่ะ เลขลับวงในสายแรกค่ะ เมื่อกี้กับเขาอยู่เด้ศูนย์แปดห้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเขา
กับบางคนน่ะแม่แม่ FC มันเอาไปวิ่นเอาสิกระถือกอยู่
ค่ะก็บอกอยู่เสมออยู่ด้วยล่ะ
งวดนี้ แมนค่ะ
บอกว่าให้บินเอา
ค่ะ
มันก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ มีสามตัวก็วิ่นเอาอยู่ในหัน
ค่ะ
อืมจะวองหนึงเขาก็ถืออยู่เนาะ
ก็ได้
ถือกอ
ได้
ค่ะ
ยู่ค่ะ
อยู่ค่ะได้อยู่
ถือน้ำอาจารย์วัดป่าน้ำผอมว่าเลข เลขอ่ะแปดอรหันต์มือสุดท้ายใจบุญได้สรุปอยู่ค่ะสิบเจ็ดเข้าตรงๆ ไม่ต้องกลับบนเป็นบนเลยบนอย่างเดียวพร้อมค่ะ อาจารย์ว่า
ค่ะ
ตรงตรงๆเลย
แต่งวดนี้ก็มาแล้วเด้อแปดอรหันต์ก็ได้คงจะได้เบิ่งคลิปแล้วเนาะ
ก็ปล่อยไปหลายมือแล้วเนาะ
ค่ะเมื่อ
ปล่อยไป
เมื่อกี้นี่เขาก็ปล่อยอีกเนาะ
เที่ยหนึงแล้วก็มาซ้ำอีก
ค่ะ ตอนนั้นคือคือปล่อยชุดเต็มสิบห้าตัวเด้
ค่ะสักพักนี่ปล่อยแล้ว
ค่ะบัดนี้มือนี่กับปล่อยไปแล้วชุดแปดตัว
มาค่ะ
เหลือมือโค้งรู้ใจอยู่อาจารย์จะฟันให้เม็ดเดียวคือมืออ่ามือ
ปั้น
ครึ่งหวัดบางแล้ว
สาวันหวยออกแมน
อ่าครึ่งหวัดบางแล้วเนาะค่ะสิวงกลมให้ค่ะ
ค่ะ เอาบัดนี้ว่านึงนี่แม่แม่ FC ไล่มาบอกเนาะค่ะว่าบ่ได้นอนทั้งคืนใจบุญก็ตกใจเป็นหยังผีหลอกบ่ค่ะแม่ว่าซั่นบ่จักกะจันห้องอยู่เบิดคืนว่าซั่น
อ่า โอ้ก็แสดงแสดงว่าคันห้องจังสั้นนี่สิ
จน
สิมีโซ่แล้ว
ไม่โศกเด้อค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
หนูก็เลยว่าแม่อืมแม่เว้าอีหลีหรือเว้าอีเหลนอีหลีว่าซั่น
สิได้โชควันที่หนึ่งแม่นนะ
โอ้
เอาแมวนำบ่เอาแมวไปห้องนำบ่แล้วหัวว่าซั่น
เอาไปห้องสวนกันเนี่ย
ค่ะ นี่ค่ะจักรจันทร์ยังยั่งอยู่คือเก่าเนาะค่ะนี่เครื่องรางของขลังของเรา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เป็นไหนชัด
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบ่ค่ะเห็นชัดบ่
เห็นบ่ค่ะเห็นชัดบ่หน่อยพี่หน่อยเอียงมั่งนี่ก็ได้
ตะแคงให้นิดนึงค่ะเอียงนิดนึงนะคะ
ตะแคงนิดนึงค่ะค่ะ
ซูมให้แน่ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ซูมให้แน่
ค่ะซูมนะคะ
นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวจับขึ้นให้โชคอะไรค่ะ อันนี้เลไลนะคะ
อึ๊บ อึ๊
เล
บนิดนึงนะคะ
ไลค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้ชัดละ
ขยายให้ค่ะ
จักรจันทร์ห้องอยู่เบิดขึ้น
เห็นไหม
เร
แมวกับห้อง
ไร
ปูพี่บูนกับย่างเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
นี่ปูพี่บูนอันนี้ตัวปูอันนี้ตัวเมีย
อันนี้ อันนี้ก็จะมีตัวเมีย
ตัวเมียอยู่ใส่เนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะตัวเมีย
อันนี้คือปูพี่บูนเนาะค่ะ ก็คือกัน เดี๋ยวอ่าติดต่อทางแอดมินแต่ละช่องเลยเนาะค่ะเดี๋ยว
เออนั่น
ค่ะ
แต่ละช่องทีมงานของบุญพารวยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้คือเก่าค่ะท่าน
หัวเพิ่นขึ้นมาเหย้าดัก
นี่ค่ะ
ผู้ชม
อันนี้
ค่ะ
อันนี้คือ
เล่ไล่จะบูชาเป็นคู่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มีคู่
หนึ่งตัวก็ได้ค่ะ
ผัวเมีย ค่ะ
หนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งตัวผู้หนึ่งตัวเมียก็ได้
ตัวก็ได้
แต่ว่าส่วนมากเพิ่นแนะนำให้บูชาเป็นคู่นะคะเนาะ
แม่นค่ะแม่นครู
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
เป็นครู
เฮ็ดอีหยังเป็นคู่
แมน
ครูก็ดี
ก็จะดี
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ตะกรุดรกแมวเนาะค่ะ อันตะกรุดรกแมว เอาอันนี้ผ้าอบ อันนี้คือตัวใหญ่เนาะ
อันอันนี้อันนี้อันนี้เต็มค่ะ
เต็มค่ะชุดเต็มค่ะ
อ่าตัวเต็มเนาะ
ค่ะ ตัวเต็มค่ะตัวนี้
อันนี้คือน้องแบง อันนี้คือน้องเต็ม
น้องแบ่งกับน้องเต็มเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้อันนี้ก็ตะกรุดด้วยกันค่ะ เรื่องตะกรุดตะกรุดหนุนดวง
ค่ะ
ค่ะ เห็นทุกช่องนี้เนาะ
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
เดี๋ยวโทรติดต่อสอบถามราคาแต่ละช่องได้เนาะค่ะบันนี้ตะ
นวดก็มีที่เฮาเฮามีนวดพร้อมนี่
อ่ะ บันนี้เห็นตะกรุดกินไม่หมดย่างๆอยู่ค่ะ อาจารย์เอามาให้มื้อนี้หาสิบดวงนี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เห็นมีซ้ำที่เห็นเด้อค่ะ
ค่ะมีซ้ำนี่
มีซ้ำที่เห็นค่ะ
นวดคือกันค่ะ
นี่ค่ะมีนวดค่ะ
นวดนี่โอ้คุณแม่คนนั้นหนูก็คุณแม่ที่มาจากพัทยาเส้นหน่อยจำได้ปะคะที่เพิ่นเดินทางมารักษาตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นกลับลงไปเพิ่นได้ผัวฝรั่งอีกเหรอ
โอ
อ้อ้
ยคือแน่นอนแท้
ปาด
คาถานี่สุดยอดเลย
โอ้ยแน่นอนดีๆค่ะ
ค่ะ
นี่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 
นี่คือนวด
ค่ะนวด
นวด
ค่ะ
นี่ค่ะ
คาถาอันนี้เนี่ยดีที่สุดครับสำหรับค้าขายกับที่ไปทำงานเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปทำงานกับคันสิเว้าร้อนๆก็คือ ที่มีแฟนฝรั่งเนาะค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นเกี่ยว
ค่ะ
ค่ะ
กับพวก การงานพวกเจรจาพวกอหย่างเนาะค่ะขาย
แม่น
ค่ะ
ของสิก็คือตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าคนสิไปทำงานแบบเป็นหมอนวดเป็นอิหยังจั่งซี้ล่ะแหมค่ะดี
ค่ะ เป็นทำงานพวกพวกอ่าพวกโรงแรมพวกอหย่างนั้นสิเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีกับการเจรจาค่ะ
ค่ะ
ค่ะติดต่อสนทนาอิหยังนี่คือนวดนี่ล่ะดีที่สุดค่ะ
นวดตัวนี้
ค่ะ
ค่ะโอ้หนูยังตื่นเต้นน้ำเล่ไล่ห้องอยู่บทขึ้นอยู่เลยค่ะ
โอ้ยแม่นอยู่ตื่นเต้นอีหลี
บ่แม่นคุณแม่เราจะได้โชคบ่มีโชคบ่แอด
เอาจังว่าหันไปเบิ่งอ่ะมันแม่นอีหลีบ่แม่แม่นอีหลีได้
ค่ะ
ฮะ
ใจบุญก็ซั่นห้องคือยังเสียงจักจันอีหลีนี่บอกคุณแม่บ่แม่นคุณแม่เสื่อนจักจันมาไว้ในบ้านบ่บ่ว่าซั่นบูชามาว่าซั่น
นี่ค่ะ
บูชาครูผัวเมียไป
โอ้
ค่ะ
นี่คือ
อันนี้เนาะค่ะเขายาวเท่าไหร่แห่งสาวได้สาวเอานะคะเนาะแม่นบ่แต่หน่อย
เขายาว แม่นค่ะแม่น
บุญพารวยเพิ่นว่า
อยู่ไกลปานใดก็ไปสาวมาเด้อค่ะ อั่นเขายาวๆนี่
ค่ะ นี่เด็กเขานี่แห่งยาวคักตัวนี่
สาว
ค่ะ
สาวอันน้อยๆกะอันน้อยๆกะสาวคือกันแห่งสาวเร็ว
สาวสาวคือกันค่ะแต่ว่าสาวถี่แหน่จักหน่อย
เขางาม
อั่นสั้นๆเนาะ
แม่น อืมผู้น้อยๆกับสาว
ค่ะเอา ผู้พี่บุญก็ยังเหมือนเดิมเนาะค่ะ
น้อย
อันนี้อัดกรอบแบบนี้บ่อัดกรอบเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวยสวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ
ค่ะ นี่คือเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
นี่ก็ FC ก็อยู่จากประวัติของปูอยู่เนาะ
สำหรับ ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังมีนะคะมีให้บูชา
เอาบัดนี้ ตกลง FC ว่ามาเว้าเรื่องเลขลับวงในอีหยังวะ คือมีแต่เรื่องร่างของค่ะ
เอา
อ่ะ
กับกับบ่ทันได้เข้าเนาะค่ะ
ก็ ค่ะก็อยาก
อืม
ค่ะ
แจ้งอันนี้เนาะค่ะ อยากเว้าสู่แม่แม่ FC
ค่ะแจ้งแจ้งอันนี้ให้
ค่ะ
ฟัง
ฟังก่อน
ค่ะ
ว่ายังยังอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเหลือกับบ่หลายเด้อค่ะ เหลือบ่หลายแล้วตอนนี้
ค่ะมีไม่เยอะแล้ว
ค่ะ
เหลือแค่นี้ละค่ะนี่
FC เพิ่นอันนั้นเพิ่นเห็นลงเบอร์โทรแล้วเพิ่นก็สิสั่งจองนะ
เยอะ
เฮ้ยบ่ว่าแล้วงวดสิมานี่เนาะ
อืม
เอาบัดนี้เข้า
ค่ะ
เหลือไป
เรื่องเนาะ
งวด
ค่ะ
บัดนี้เนาะ
สิมาเนี่ยเนาะ
เอาเรื่องนะคะ
อ้าวขออนุญาต
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
วางลงก่อนเด้อค่ะเด้ อ
ค่ะ เลขลับวงในเดี๋ยวนี้เริ่มที่แล้วค่ะคองพารวย
ห้านาทีกว่าค่ะ
อ๋อพอได้อยู่เนาะ
ค่ะ
พอได้อยู่พอได้อยู่
โทรมา โทรมามือว่านนี่เด้อค่ะ เลขลับนี่งวดนี้ถือว่ามาสาอยู่เด้เนาะ ปกติจะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ต่องวดแสดงว่าโอ้ยเพิ่นคัดกล่องอย่างดีแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะ
สายแรกมาแล้วค่ะ
ซ้ายแรก
นี่เอาโชว์แล้วเนาะ
สายแรกใช่ไหมคะ
โอ้คืองามแถบานนี่
หน่อยแป๊บหน่อยอ่าน
เข้าตาบ่น้
เห็นบ่ค่ะ เห็นเห็นทุกช่องบ่
อค่ะ
เห็นบ่เห็นค่ะ
เอ็นค่ะ นั่นขยับมาทางนี้นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะโอเคค่ะ
ค่ะเอาเอาส่องทางนู้นก่อนใส่ทางนู้นก่อนก็ได้
อ่าเนาะแต่ละทางเนาะ
ค่ะค่ะเอา
พี่คองเห็นไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอวยมาก็ได้
โอเค เดี๋ยวค่อยอวยมานะคะ เดี๋ยวค่อยอวยนี่คือเดี๋ยวค่อยขยับมานะคะ
ค่ะ อ่านในเด้อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวอ่านให้นะคะสักครู่ค่ะ ขอขยายกล้องนิดนึงก่อน
เห็นบ่
โอเคค่ะ
ชัดเจนนะคะ
เห็นค่ะชัดค่ะ
สำหรับเลขลับวงในสายแรกนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 มีนา 66 ค่ะ บนให้มาที่ 361 ค่ะ ล่าง 52 นะคะ ตัวรอง 20 ค่ะ
อย่าลืมนะคะ LP วินเอาที่สามตัวนะคะ
ค่ะ
บางเทือมาสามตัวแตกความกันด้วยค่ะ
ค่ะ
เจ็บข้อว่าแห้ง เอาทางนี้เห็นบ่
โอเค
เห็นค่ะ
จ้ะ
แอดมินบ่อยากพูดมากเก็บข้อว่าซั่นค่ะ
ค่ะเจ็บข้อ
จั่งใดเน้นๆแล้วฟันแล้ว
เน้นๆไปเลย ค่ะ
ปั้นเอาอยู่ในนี้ละค่ะ
โอ้ คลิปต่อไปนี่กะถือว่าคนเรียกร้องกันมาเอาเอาลงในเนาะค่ะเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
คลิปต่อไปถือว่าคนนี่ ขอร้องเรียกร้องกันมาหลายคือ อ่าร่างทรงปู่ชีวกเนาะค่ะเนาะหรือว่าแม่จิตสัมผัสขอนแก่นค่ะ
ค่ะ แม่จิตสัมผัสขอนแก่น
ค่ะ
มือนี้ค่ะ เดี๋ยวตามให้ค่ะ ที่จริงนะคุณแม่โทรมาแต่มือวันพระแล้วเด้แต่ว่าเฮากับบ่ว่างรับบัดนี้พอเฮาโทรไปสวยๆมากคุณแม่เพิ่นก็บ่ว่างเนาะ
ค่ะ
ถ้าจะโทรก็ต้องโทรตั้งแต่ตอนเช้า หรือว่าตอนดึกๆไปเลยค่ะ คุณแม่เพิ่นก็หลายอันหลายอย่างเนาะค่ะ
FC ก็เรียกร้องมาหลายอยู่เด้อค่ะ แม่จิตสัมผัสนี่ค่ะ
ค่ะ หรือว่าเสียใหญ่สิบล้านเนาะค่ะ ฟันมาแล้วได้เลขวิ่งฟันมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โอ้ฟันตัวใดเนาะค่ะใจบุญตื่นเต้นคือกันนี่อยาก
ตื่นเต้นบอเพราะเขาจะได้เอาไปวิ่งเนาะ
อยากฮู้ ค่ะ อยากฮู้อยากฮู้
เขาบอกในนี่ปนกันไปรถบอก
บ่ค่ะ
เอ้าเขาสิเว้าอันใหม่เหรออันใด
เดี๋ยวถ้าสรุป ถ้าสรุปเป็นหยังถ้าถ้าสรุป
เอาล่ะแต่ว่ามื้อนี้เอาเอาเอามาให้แม่เว้าสู่ฟัง
เอาคร่าวๆ
ค่ะ
ก่อนเนาะ
ก่อน
เอาเอา
ค่ะ
คร่าวๆเนาะ
มาให้แน่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอามาให้แน่
คร่าวๆค่ะคร่าว
เลขเสียใหญ่เนาะค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือได้เฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะค่ะที่ให้ตองหวดมาเนาะก็คือหกกับหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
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 แต่ว่าตัวฟันมาแล้วเด้อค่ะแม่แม่ตัวฟันมาแล้ว
ๆค่ะ
เอาตัวนี้เอาให้เบิ่งตีก่อน
ถ้ามือสรุป เดี๋ยวเราสรุปจะสรุปให้อีกรอบนึง
ค่ะ
อืมแม่นนี่เสียใหญ่สิบล้าน
ค่ะเหมือนวันนั้นที่เราสรุปหวยให้
เห็นค่ะเห็น
ก็ตอนสามโมงเช้านี่สรุปทุกสำนักเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่สิมีเด่นมีร่องให้เรียบร้อยอยู่ในนี้
เอาเอาแบบแต่เน้นๆแม่น
ค่ะ
เอาชุดเน้นๆเลยถามว่าใจบุญฝันไป ฝันค่ะเมื่อคืนฝันดีดีฝันเห็นอาจารย์วัดป่าอีกแล้ว
โอ้
ไม่
มันเป็นเลข
ห้อย
ว่าของเล่าเขาสมอเลขงวดนี้
เล่าสิเขา จำได้บ่งวดนั้นที่ใจบุญฝันเห็น เห็นอาจารย์วัดป่าเห็นอยู่วัดนั่นแหละคนถือคุสังฆทานเข้าไปแบบว่าจะไปทำบุญจังซี่แต่เลขเล่ากับเขาสิบเจ็ดเห็นบ่
ค่ะ
แม่นค่ะ เข้า
เนี่ย
เมื่อนี้งวดนี้ก็ฝันฝันเห็นอ่าอาจารย์มาคือจังใจบุญถมทีไว้จังซี่คือจังสิยกเฮียนนะแต่ว่าในตื่นเช้าขึ้นมาได้ยกเฮียนอีหลีเด้อค่ะ
ตรง
ยกยกเสาเอกเสาโทเนาะ
ๆค่ะฟันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
จริง
ฟัน
ฝันเป็นจริงอาจารย์วัดป่ากับกับมาอีหลี
ฟัน
เนียนค่ะ
แสดงว่าเลขวันนี้ต้องเข้าอีกแน่
ของเพิ่น ต้องเขาของเพิ่น
ของเพิ่นสิเข้าอีกเด้อค่ะ
อย่าลืมตองหวดนำเด้อค่ะ นี่ ที่อาจารย์ให้ตองหวดนี่เนาะ
โอ้งามอยู่
อันนี้คือเลข
ใช่ค่ะ
นี่หยัง
ค่ะ
ให้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เลขนาง
เลข
เลขนางยังโมแมนเด้อค่ะ
เลขเลขนอนหรือเปล่าคะ
เลขนอน
โอ้เลขนอนที่บุญบ้ารวยไปดาว
เออเลขนอน เออเลขนอน
แมนเลขนอนเลขนอน
เลขนอนเลขนอนฝัน
ค่ะนี่คือเลขนอนให้ตองหวดเลย ค่ะ
ถ้าเราพวกนั้นก็ว่านิมิตเนาะเออเขาก็เลยว่าเลขนอน
กันมี ค่ะห้าหนึ่งกับหนึ่งแปด
ถ้าภาษาเพิ่นก็คือ เลขนิมิต
นิมิต
ค่ะ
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 อ๋อ
อันภาษานี่ภาษาของบุญพารวย
เลขนอน วันนี้มาเบิ่งเลขนางเนาะวันนี้
ค่ะ
เลขนางเพิ่นก่อนนี่เลขนางกับเลขชุดแบบอรหันต์อยู่น้ำกันเนาะค่ะ
อ๋อ อันนี้ชุดแปดอรหันต์
นี่
ตรงกันแม่นบ่เลขเพิ่นตรงกันบ่ก็มาอยู่นำกัน
เนาะค่ะ
ตรงกันค่ะเจ๊หน่อยตรงกันที่ที่นี่เลยที่สามหกเนาะ
อ๋อเลขเพิ่นเข้า
ค่ะ
นี่เด็
กันเด้อค่ะงวดนี้
ค่ะ
เลขเลขเพิ่นนั่งเอา
ของ
เห็น
โอ้
กับเลข
ชัดอยู่ค่ะ
อุ้ยเปิ้นหน่อย
ตรงกันเลยตัวนี้
อาเจ๊หน่อยเห็นในประคำเมื่อกี้ก็ตรงกันเนี่ย
แม่น
เลขไป
แม่น
ค่ะ
นั่งเอาหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะ
แม่นเลขถ้าเลขตรงกันก็คือมั่นใจได้เลยเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ว่ามาพร้อมกันเนาะ
นี่
ค่ะ
ค่ะ
เข้าแน่
เอ็นทุกช่องมาค่ะ
เห็นอยู่ค่ะ ชัด
ตั้งนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนนะคะ
เห็นชัดเจนเห็นค่ะ
ตั้งพุ่นเลยค่ะ เห็นมาค่ะ
ๆเห็นค่ะเห็นค่ะชัดค่ะ
ค่ะชัดเลย
อืมเหนียว
นี่ค่ะ
มันขยายไม่ได้
นี่คือคัดออกจากไอ้ชุดเต็มแม่นบ่ค่ะ
อืม
ชุดเต็มสิบห้าตัวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องมาลอกโค้งสุดท้ายมื้อนี้ที่ไหนแล้วยี่สิบ
มือ
แต่เห็นได้ชัดอยู่
หกเนาะ
วันนี้ยี่สิบหก
มือนี่วันที่ยี่สิบหกแล้วค่ะ
เหลืออีกสองวันตัวนี่
สองมือ สองมือค่ะ
ค่ะ
โอ้ อีกสองมือก็
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิมาเน้นแม่นบ่ค่ะ
ฮู้แล้วค่ะ
ว่าจะเป็นตัวใดแม่นบ่อ๋อค่ะ
ค่ะแมน เอาเอาลงในเราได้นี่
ค่ะ เอาลงเลยค่ะ
ค่ะ
ต่อไปคลิป
ครับ บ่แน่มือมือนี้เพิ่นอาจสิเน้นให้เด้
แมนค่ะ
ตอนแรกเนาะ
แมนแมนรอรอเบิ่งเนาะ
ค่ะก็รอติดตามเนาะ
รอติดตามมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะรอติดตาม
ค่ะ
มื้ออื่นเช้า
ไว้เนาะค่ะ FC
เจ้าหน่อยมีหยังสิฝาก FC ป่ะค่ะ
ฝากอยู่เด้อค่ะ มื้อนี้มีแนวฝากอยู่ค่ะ
อ่ะ
วันนี้อ๋อบ่แม่นตัวละ
วันนี้วันอาทิตย์
อ๋อวันอาทิตย์ค่ะเส้นหน่อยลืมเส้นหน่อยหลงค่ะ
นึกว่าเป็นวันจันทร์ใช่ไหม
เอ่อนึกว่าเป็นวันจันทร์
เออค่ะ ถ้าไปอยากได้อ่าต่างประเทศเนาะค่ะให้
ค่ะ
ต่างประเทศ
add ไลน์หาเจ๊หน่อยเลขเขาจะได้ยินมานี่นี่โว้บูมมาหลายงวดหลายมือแล้วเด้นี่ค่ะ
โอ้ย ออกตรงๆเลยค่ะ
วันศุกร์ว่างหันก็ได้
หมดอาทิตย์ได้อาทิตย์บางหัน
ได้นำอยู่
หนึ่งเขาสิบสี่ตรงๆมันมาค่ะโอ
อ๋อ
แม่นค่ะ
้ย
โอ้ยหนึ่งสี่ตรงๆเลยใช่ไหม
แม่นค่ะ
หลังนั่นหลังมื้อนั่นก็ออกสองสี่ตรงๆอีก
คะเซียนหน่อย
อืม
ค่ะ
ล่ะทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะเอาเดี๋ยวมือ
ค่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นค่อย
อื่น
ค่ะ
ไปต่างประเทศ
มืออื่น ค่ะ
ค่ะมื้ออื่นก็ไปเที่ยวต่างประเทศนำกันกับเซียนหน่อยเด้อ
add ไลน์หาเซียนหน่อย
ผู้ใดสนใจก็ทักไลน์มาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนนำโชคหรือว่าเซียนน้อยพารวยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่แล้วค่ะพ่อใดไปค่ะ
ได้ราคาสิบเอ็ดแล้วค่ะ
สิบเอ็ดนาทีค่ะ
อ๋อเอาสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
นี่ค่ะ อันนี้ก็สิย้ำน้ำไป
โชว์หน่อย
กะโชว์อีกหน่อยย้ำอีกหน่อย
อีกรอบนี่ย้ำอี
เอา
อ่า
กรอบ
ย้ำแหน่
นี่เนาะค่ะ
ค่ะ
เด้อค่ะ
ติดต่อสนใจติดต่ออ่าทางแอดมินแต่ละช่องเลยเนาะค่ะตัวหนึ่งก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บอกรายละเอียดไปแล้วนะคะ นี่ละ
ผู้ใดสนใจก็ทักไล่ใต้คลิปเด้อค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้แต่ละ
ทุก
ค่ะ
ช่องเนาะ
ช่องเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้
ค่ะ
สอบถามโทรสอบถามเอาได้
ค่ะ
ว่าเออสนใจไล่ๆบอกสนใจตะกรุดบอกหรือว่าปูพี่บูลหรือน้องแมว เอาไล่ๆไปห้องเด้ออันม่วนนี่
ค่ะ
น้องแมวมือหันบางคนก็ว่าห้องแมวแมวอยู่บ้านศิลป์บางหนึ่งนี่มันพาเอาหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
คือตอนที่เพิ่นหาข้าวให้กินเนาะ
ค่ะสังเกตดีๆค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดสิมีโชคมีลาภนี่ เพิ่นสิฮ้องแซวๆอยู่เลยค่ะจักจั่นนี่จนจนได้เอาสำลีอุดหูค่ะ
อื มแม่นบ่ค่ะ ห้องแบบแสบของในแก้วหัวเล่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
เฉพาะผู้ที่บูชาแม่นบ่ค่ะ ผู้ที่สิได้โชคกับเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ที่ฮ้องให้ได้ยิน
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะ
ค่ะ
สิได้ยินบ่แม่นว่าสิได้ยินหมดซุคนเด้อค่ะก็เป็นบางคนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่ได้โศกเท่านั้นแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ขอเอาต่อไปลาวันพระเนาะเพิ่นบอกว่าให้
ค่ะ
ค่ะ
ขอเอา เอาก็ชัดเจนแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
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 เอาสำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังเว้าแล้วเส้นน้อยก็ฝากไว้แล้วชอบเบียร์ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาร่วมกันนี่แหละค่ะ
อ่าน้ำกันเนาะเอา
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็เอาคลิปนี้ก็ให้แม่แม่ FC นะคะพิจารณาเบิ่งนะคะถ้า
ค่ะ
เอาเส้นหน่อยเว้าในหนูคือเจ็บคอแห้งเด้อ
เอ้าก็บ่มีหยังเว้าเดะล่ะมันก็จบแล้ว
โอ้จบแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
เนาะค่ะ จบแล้วก็
เอาก่อน
สวัสดีท่อนตั่ว
ค่ะ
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 ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่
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 สวัสดีค่
ะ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 